วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสิริวีลา ศิลสิทธิกุล นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร และนางสาวภัทรมนชมชื่น นักวิชาการแรงงานชำนาญการ พร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมพิธีวางพวงมาลา กิจกรรมน้อมรำลึก เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยนางจุรีรัตน์เทพอาจ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานในพิธี ณ บริเวณลาน พระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ห้า นางสิริวีลาศิลสิทธิกุล นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้ นางสาวสุนิสาสิงห์แดง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ พร้อมเจ้าหน้าที่ เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยนางจุรีรัตน์เทพอาจ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานในพิธี ณ วัดแดนโมกสาวดี บ้านพานหมู่ที่แปด ตำบลขมิ้น อำเภอเมืองสกลนคร วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสิริวีลาศิลสิทธิกุล นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร และนางสาวภัทรมนชมชื่น นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการโครงการ แสงนำใจไทยทั้งชาติ เดิน วิ่ง ปั่น ป้องกันอัมพาตครั้งที่ แปด เฉลิมพระเกียรติจังหวัดสกลนคร ครั้งที่สอง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยนายพิสิทธิ์แร่ทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมราชพฤกษ์ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสกลนคร ในเวลาต่อมา นางสิริวีลาศิลสิทธิกุล นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้ นางสาวสุภารัตน์สำริดลิน นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางสาววิสมลวุฒลา นิติกรปฏิบัติการ เข้าร่วมสังเกตการณ์ ฝึกซ้อมดับเพลิงและอพยพหนีไฟ มีผู้เข้ารับการอบรมจำนวน สี่สิบ คน โดยหน่วยฝึกอบรมจากเทศบาลนครอุดรธานี ณ ห้างหุ้นส่วนจำกัดวารีเทพสกลนคร อำเภอเมืองสกลนคร วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า นางสิริวีลาศิลสิทธิ์กุล นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร และ นางสาวภัทรมนชมชื่น นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมคณะอนุกรรมการประกันสังคมจังหวัดสกลนคร ครั้งที่ ห้า ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยนางจุรีรัตน์เทพอาจ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมสำนักงานประกันสังคมจังหวัดสกลนคร ในเวลาต่อมา นางสิริวีลาศิลสิทธิ์กุล นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้ นางสาวสุภารัตน์สำลิดลิน นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ รับคำร้อง กรณี นายจ้าง ค้างจ่ายค่าจ้าง และไม่คืนหลักประกันการทำงาน ให้กับลูกจ้าง รวมเป็นเงินทั้งสิ้น เจ็ดพันเก้าร้อย บาท พนักงานตรวจแรงงานจะได้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไป จากนั้น นางสิริวีลาศิลสิทธิ์กุล นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร และนางสาวภัทรมนชมชื่น นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดสกลนคร ครั้งที่ สิบ ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อขับเคลื่อนภารกิจตามนโยบาย ข้อสั่งการ นโยบายกระทรวงแรงงาน นโยบายจังหวัด ณ ห้องประชุมเทศรังสีชั้นสอง ศาลากลางจังหวัดสกลนครหลังเก่า วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสิริวีลาศิลสิทธิ์กุล นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้ นางสาวสุภารัตน์สำลิดลิน นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ รับคำร้อง กรณี นายจ้าง ไม่คืนหลักประกันการทำงาน จำนวนเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท พนักงานตรวจแรงงานจะได้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไป ในเวลาต่อมา นางสิริวีลาศิลสิทธิ์กุล นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้ นางสาวสุภารัตน์สำลิดลิน นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ รับคำร้องลูกจ้าง กรณี นายจ้างค้างจ่ายค่าจ้างจากการทำงาน เก็บผลไม้ป่าตามฤดูกาล ที่ประเทศสวีเดน เป็นจำนวนเงิน เจ็ดแสนหกพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสองบาทแปดสิบสตางค์ พนักงานตรวจแรงงานได้ชี้แจงขั้นตอนการดำเนินการตามกฎหมาย และจะได้เร่งดำเนินการโดยเร็วเพื่อช่วยเหลือลูกจ้างต่อไป จากนั้น นางสิริวีลาศิลสิทธิ์กุล นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้ นางสาวสุภารัตน์ สำริดลิน นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ สอบข้อเท็จจริงนายจ้าง กรณี ลูกจ้างประสบอันตรายจากการทำงาน และหยุดงานเกิน สาม วัน พนักงานตรวจความปลอดภัยจะได้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไป ข่าวต่อไป นางสิริวีราศิลสิทธิ์กุล นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้ นางสาวสุนิสาสิงห์แดง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รับคำร้องลูกจ้างกับพวกเจ็ดคน กรณีนายจ้างค้างจ่ายค่าจ้าง รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท พนักงานตรวจแรงงานจะได้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไป ไปที่ข่าวต่อไป นางสิริวีลาศิลสิทธิ์กุล นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้ นายวุฒิพงษ์สมนา เจ้าพนักงานแรงงาน ร่วมตรวจบูรณาการกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัด สาธารณสุขจังหวัด ตำรวจภูธรจังหวัด ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด และกรมน เข้าร่วมติดตามสถานประกอบกิจการ เพื่อป้องกันปัญหาการใช้แรงงานบังคับ และการค้ามนุษย์ด้านแรงงานในจังหวัดสกลนคร จำนวน สาม แห่ง ลูกจ้าง แปดสิบสี่ คน เพื่อเป็นการขับเคลื่อนกลไก เชิงนโยบาย ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ต่อมา นางสิริวีลาศิลสิทธิ์กุล นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร พร้อมเจ้าหน้าที่ จัดกิจกรรมประชุมประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครั้งที่ สิบ ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของสำนักงาน เพื่อมอบผู้รับผิดชอบตามแผนการปฏิบัติงานของสำนักงาน และกำหนดตัวชี้วัดของเจ้าหน้าที่ รอบ หก เดือนแรก ประจำปีงบประมาณ พอศสองพันห้ ร้อยหกสิบหก และติดตามผลการดำเนินการตามข้อสั่งการอธิบดี ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร จากนั้น นางสิริวีลาศิลสิทธิกุล นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร พร้อมเจ้าหน้าที่ ดำเนินการจัดกิจกรรม ห้าส ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครั้งที่ สิบ ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บริเวณแปลงผักสวนครัวของสำนักงาน เพื่อสร้างความรัก ความสามัคคีในองค์กรต่อไป วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสิริวีลาศิลสิทธิกุล นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร และนางสาวภัทรมนชมชื่น นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการจังหวัด และหัวหน้าส่วนราชการประจำจังหวัดสกลนคร ประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยนางจุรีรัตน์เทพอาจ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมพระธาตุเชิงชุมชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดสกลนคร ในเวลาต่อมา นางสิริวีลาศิลสิทธิกุล นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้ นางสาวภัทรมนชมชื่น นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุม คณะกรรมการศูนย์อำนวยการ ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดสกลนคร ครั้งที่ หนึ่ง ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยนางจุรีรัตน์เทพอาจ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุม พระธาตุเชิงชุมชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดสกลนคร ช่วงสร้างการรับรู้ประจำสัปดาห์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ถึง ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน ห้า เรื่อง มีผู้รับรู้จำนวน หกพันสองร้อยแปดสิบสอง คน ผ่านช่องทางต่างๆ ดังนี้ ทาง ไลน์ สิบเอ็ด กลุ่ม มีผู้รับรู้ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด คน ทาง เฟซบุ๊ก หนึ่ง เฟซ มีผู้รับรู้ สี่พันสี่ร้อยหกสิบหก คน รวมเพื่อนและผู้ติดตาม ทางเว็บไซต์ หนึ่ง เว็บไซต์ มีผู้รับรู้ เก้าร้อยแปดสิบสาม คน คนสำราญ งานสัมฤทธิ์ผล ประชาชนพึงพอใจ ระเบอ